สวนตาดฟ้าสวัสดีครับ พริกอายุ 1 เดือนกับอีก 5 วันครับ ไม่ได้อัปเดตให้คุณผู้ชมดูหลายวันเลย นี่ครับส่วนหนึ่งเราก็ทำสาวเริ่มทำสาวไปแล้วนะครับ นี่ครับ อย่างตัวนี้เราก็ทำสาวเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พริกเริ่ม แตกง่ามขึ้น พอสมควรอยู่ฮะ อย่างตัวนี้ก็ง่าม2ง่าม3แตกออกมาแล้วนะครับ แตกเป็นฉัตรออกมาแล้ว แบบนี้เขาเรียกว่าฉัตรเนาะนี่ครับเป็นฉัตรลักษณะนี้ นะครับแต่บางต้นก็ยังไม่โตนะครับคุณผู้ชม ด้วยสภาพภูมิอากาศฮะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาฮะ โซนบ้านผมอากาศอุณหภูมิ 42.26 ถึง 43.27 องศานะครับ ถือว่าร้อนร้อนมากจริงๆนะครับ วิธีที่ทำได้ก็คือ เราให้น้ำให้ชุ่มตามทางเดินด้วยนะครับ สังเกตดูได้ว่าจะหญ้าจะขึ้นเลยหญ้าก็ขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้พื้นแห้งอะ โรคไอ้แมลงจะเยอะมากเลยนะครับ อย่างเพลี้ยไฟนะฮะตัวฉกาจฉกรรจ์เลยในส่วนของผมนะครับ โชคดีเมื่อวานมีพายุเข้ามาละลอกหนึ่งก็ ไม่เท่าไหร่ฮะก็ไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็พริกก็สดชื่นขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับ อย่างต้นนี้ยอดไหม้นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ ยอดไหม้เนื่องจากว่าผมใช้ยาตัวหนึ่ง ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันครับพ่นครั้งเดียวนะครับ ยอดไหม้เลยก็เลยหยุดนะครับ หลายๆต้น เริ่มทำสาวได้แล้วครับ แต่ บางโซนของเราก็ยังไม่ได้ทำนะวันนี้ผมจะมา ทำสาวสาธิตวิธีการทำสาวให้กับคุณผู้ชมดูว่า วิธีการทำสาวของคุณผู้ชมที่ทำกับ ทางผมทำจะเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไร นี่ครับคุณผู้ชม พริกก็ต้นไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ก็เนื่องจากสภาพอากาศด้วย แล้วก็ดิน ของเราไม่ได้ปรับปรุงดินก่อนปลูกเนาะ มันก็เลยดินไม่ค่อยมีสารอาหารเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็ใส่ปุ๋ย เรื่อยๆนะครับ 2-3 วันขึ้น 2-3 วันขึ้นนะครับ ขึ้นปุ๋ยที่เราใช้ก็เป็นปุ๋ยยาล่าสูตรเสมอ 16 16 16 นะครับ แล้วก็เสริมด้วย ปุ๋ยแคลเซียมไนเตรต16ไอ15-0-0 มาด้วยนะครับ แล้วก็มีการพ่นทางใบกับ ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรอง แล้วก็ ธาตุอาหารหลักก็จะใช้ปุ๋ยเกต21 21 21นะฮะ นี่ครับวิธีการทำสาวไม่รู้ว่าทาง ที่อื่นทำสาว แบบของผมไหมครับ ผมจะทำง่ายๆนะ ก็คือจับ ตรงนะฮะใต้ง่ามครับ แล้วก็ลูดลงเลยนะครับ ลักษณะนี้ครับ นี่ครับเสร็จไปแล้วหนึ่งต้นนะฮะ แล้วก็ มาดูต้นที่สอง แล้วก็จับใต้ง่ามฮะแล้วก็ลูดลงมาเลยนะครับ มีเด็กชายคนหนึ่งมา กวนด้วย <laughs> โอ้สวัสดีครับ ลงมาก่อนครับเดี๋ยวพ่อถ่ายวิดีโอให้คุณผู้ชมดูก่อนโอ้ย แบบนี้มันก็ ขาดหมดเลยดิ นะครับคุณผู้ชม นะครับเราจะ จับตรงง่ามนี้นะครับง่าม ที่เขาแตกง่ามออกมานะฮะ แล้วก็ใช้มือ จิกลักษณะนี้ครับลูดลงไปเลยนะครับอย่าให้ใบพริกอยู่ที่ปากหลุมนะฮะเราต้องเคลียร์ใบพริกออกจากปากหลุมให้หมดอย่างตัวนี้ก็เพิ่งแตกง่ามออกนะครับ ต้นพริกไม่ค่อยเสมอกันเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ทำสาวง่ายๆแบบนี้เลย นะครับเสร็จแล้ว นะครับ เสร็จแล้วแต่สิ่งที่ได้ดีก็คือพริกของเรา ไม่มีต้นไหนตายเลยนะครับตั้งแต่ที่ผมทำให้ดู วิธีการปลูกที่ไม่ทำให้พริกลวกคอดินครับเพราะว่าปกติแล้วอากาศร้อนๆนี่มัน พริกมันจะไหม้ตรงนี้ครับไหม้คอดิน เพราะว่ายิ่งไอ้หลุมปากหลุมแคบๆแค่2 นิ้วนะครับอันตรายมากเลย ตายดีก็ควรจะเป็น3 นิ้วนะฮะแต่2 นิ้วรอดมาได้ก็ถือว่า โล่งใจไปเปราะหนึ่งแล้วนะครับ โซนด้านนี้ ต้นค่อนข้างใหญ่ทั้งๆที่เป็นแถวเดียวกันนะฮะ ต้นก็จะสูงประมาณ50 เซนแล้วนะครับ นี่วิธีการทำสาวฮะเสร็จไปแล้วหนึ่งต้น การทำสาวของเราจะทำลักษณะนี้นะครับ นี่ครับเสร็จไปแล้ว หนึ่งต้นแล้วก็เกลี่ยๆนิดนึง ต้นไหนที่เพิ่งแตกง่ามออกง่ามเขายังไม่โตนะครับเขายังไม่แตกฉัดออก เราก็ ไม่ต้องเอาออกเยอะก็ได้ครับใบ ก็เอาออกประมาณนี้นะครับ อย่างตัวนี้เราก็ง่ามเขายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่ฮะเราก็เหลือใบไว้ให้เขา สังเคราะห์อาหารด้วยนะครับไว้ให้เขาปรุงอาหารไว้สังเคราะห์แสงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ เราก็ยังไม่ต้องทำสาวก็ได้ วิธีการทำสาวของพริกนี่จริงๆแล้วพริกอายุ25วันนี้สามารถทำสาวได้แล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า เป็นช่วงที่เขากำลังเติบโตนะถ้าเกิดว่าเป็นคนเนี่ยก็จะอายุประมาณ16 17 18นะฮะกำลังวัยกำลังเจริญเติบโตนะครับ พอทำสาวช่วงนี้แล้วเขาจะแตก ง่ามออกง่ามเขาก็จะใหญ่แล้วฮะแล้วก็จะ เจริญเติบโต ก็คือสารอาหารเขาจะได้ไปเลี้ยงตรงยอดนะครับ ตรงยอดตรงใบข้างบนนะฮะ สารอาหารจะได้ไม่ต้องไปเลี้ยงตามแขนงนะครับเพราะว่า กิ่งแขนงเนี่ยเขาจะให้เม็ดพริกไม่ค่อยเยอะฮะสู้ เม็ดพริกที่อยู่ด้านบนไม่ได้ครับเพราะว่าพริกที่อยู่ด้านบนเนี่ยเขาจะ ได้รับแสงคือเขาจะ มีการปรุงอาหารได้รับแสงแดดเยอะกว่า พริกที่มันออกมาตามกิ่งข้างล่างลักษณะนี้นะฮะ อย่างเงี้ยอย่างกิ่งตัวนี้ถ้าเราไม่เอาออกนะครับกิ่งหนึ่งมันจะให้ผลผลิตแค่ประมาณ 5-6 เม็ดอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เราลูดออกนะเราเอาออกเลย เนี่ยครับ เราเอาออกเลย เวลาเขาดูดอาหารนะครับ ขึ้นไปตามท่อน้ำเลี้ยงแล้วเขาจะไปเลี้ยงส่วนข้างบนนะครับ แล้วก็สารอาหารทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไปอยู่ข้างบน แล้วพอแสง ปะทะมาเขาได้รับแสงแดดที่เพียงพอและมีการปรุงอาหาร ก็คือสารอาหารที่สะสมไปทั้งหมดจะไปเลี้ยงส่วนข้างบนนะครับ เมล็ดเขาก็จะอุดมสมบูรณ์เมล็ดพริกก็จะดกนะฮะการทำสาวผม เลยคิดว่าไม่ได้คิดหรอกก็คือวิชาการเขาบอกมาลักษณะนั้นนะครับการทำสาวจะได้ผลผลิตมากกว่าการที่เราไม่ทำสาวประมาณ 20 ถึง 40% ครับคุณผู้ชม ถ้าเปรียบเทียบว่าทำสาวหรือไม่ทำสาวนะครับ มี แฟนคลับท่านหนึ่งเขาบอกว่าเอาไว้ ให้ผมดูหน่อยว่าแปลงแถวที่ไม่ได้ทำสาวอะเอาไว้เปรียบเทียบให้ดูหน่อยว่า แปลงที่ไม่ได้ทำสาวแถวที่ไม่ได้ทำสาวเอาไว้เปรียบเทียบกับโซนอื่นที่ทำสาวว่าผลผลิตจะแตกต่างกันอย่างไร คุณอะไรนะ ขอโทษที <laughs> ผมอาจจะอ่านชื่อไม่ออกครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะนามสกุลไลออนนะครับ ผมก็เลยเอาไว้ให้แถวสุดท้ายนะครับทางด้านโน้นแหละ จะไม่ทำสาวนะครับเพราะว่าผมก็จะเอาไว้เปรียบเทียบเหมือนกันว่าการทำสาวกับไม่ทำสาวเนี่ยมันจะให้ผลผลิตที่แตกต่างกันมากน้อยเพียงไหนนะครับ นี่อย่างต้นนี้ นี่กิ่งก้าน กิ่งแขนงเขาจะเยอะมากครับคุณผู้ชม เอาออกเลยนะครับ นี่ครับเอาออกตั้งแต่ต้นน้อยๆเลย เนี่ยครับ นี่ ต้นก็จะได้เกลี้ยงเกลามันก็มีผลอย่างหลายอย่างนะเพราะว่าต้นเขาก็จะโปร่งจะโล่งด้วยฮะตามที่เรารู้ๆกันมานั่นแหละครับ เพราะว่าถ้าต้นโล่งโปร่งนะครับแมลง การดูแลรักษาแมลงก็จะทำได้ง่ายนะครับแล้วก็เชื้อราก็จะไม่สามารถเจริญเติบโตได้เพราะว่าแสงเขาจะส่องถึงพื้นข้างล่างนะครับ เอาออกเลย อันนี้ก็แขนงค่อนข้างเยอะครับคุณผู้ชม พอเราเอาออกปุ๊บเนี่ย การเจริญเติบโตของเขาก็จะส่งขึ้นไปเลี้ยงหล่อเลี้ยงข้างบนนะครับ พริกก็จะมีความอุดมสมบูรณ์ นะครับ ตรงไหนมีบ้างก็เล็มๆออกไปนะฮะ ตรงนี้เขายังไม่ได้แตกง่ามครับใบมันเยอะเราก็เอาใบข้างล่างออกก็ได้รูดออกเลย นะครับ คิดว่าคุณผู้ชมที่ทำพริกก็น่าจะทำคล้ายๆกันเนาะหรือว่าอาจจะ ทำแตกต่างกันนะครับ นี่ครับถ้าพริกมี จะมีแมลงหวี่ขาวตัวเล็กๆนะฮะตัวนำเชื้อไวรัสเลยแหละฮะตัวนี้ครับ บางสวนบางท่านฮะใช้ยาแค่2ตัวนะครับในการ พ่นพริกนะครับพ่นสลับกันไปมาฮะไดโนทีฟูแรน ที่ มีชื่อเสียงในทางในการตลาดหน่อยในตลาดหน่อยก็จะเป็นยี่ห้อ EXO นะครับของบริษัทโซตัสนะครับ พ่นสลับกับตัวนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชม อะซีทามิพริด อะซีทามิพริดเพราะว่าอะซีทามิพริดเนี่ย เขาจะ มีชื่อเสียงในการกำจัดไอตัว แมลงหวี่ขาวนี่นะครับ ตัวเล็กๆเนี่ย ตัวนำเชื้อไวรัสนะครับ ตัว อะซีทามิพริดนี่คือแบบว่าพ่นนี่คือแบบว่า ถ้ามีแมลงหวี่ขาวนี่ก็คือตายเลย แต่อะซีทามิพริดผมไม่ได้ใช้ตั้งแต่แรกนะครับคุณผู้ชม ส่วนพริกผมก็มีไวรัสอยู่นะ มีหลายต้นอย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ ว่าสวนของผมเนี่ย พาหะแมลงพาหะค่อนข้างเยอะครับคุณผู้ชม ปลูกพริกถ้าเกิดว่าไม่ได้พ่นยาเนี่ยจบเรียบร้อยเลยเป็นไวรัสทั้งหมด 100% เลยนะครับ แต่ถ้าไปเทียบกับทางศรีสะเกษนะ หรือว่าบางโซนนะครับ ไม่พ่นยาเลยตลอด รอบการ ผลิตพริกนะฮะพริกไม่เป็นไวรัสเลยก็มีนะครับ บางสวนนะพ่นแต่สารชีวพันธุ์นะฮะสารชีวภาพนะพวกน้ำหมักหรือว่าจุลินทรีย์อะไรต่างๆเนี่ยฮะพริกไม่เป็นไวรัสเลย แต่มาใช้กับสวนผมไม่ได้ครับเพราะว่าสวนผมนี่แมลงพาหะ ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไอตัว เชื้อโรคที่อยู่ในดินเนี่ยก็ค่อนข้างแยะนะครับคุณผู้ชม ดูแลยากอยู่ครับพริกสวนของผมฮะ ความรู้ที่ได้ก็ ต้องไปดูสวนพริกของคนอื่นบ้างนะครับบางทีก็เขาก็ให้เกร็ดความรู้นิดๆหน่อยๆมานะครับ ตัวไหนที่เป็นเกร็ดความรู้ผมก็จะเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ ตัวไหนผมรู้ผมก็จะบอกนะครับไม่ปกปิดมีแมลงหวี่ขาวด้วยนะครับ อย่างต้นลักษณะนี้เอาออกเลยนะครับคุณผู้ชม นะครับโซนด้านโน้นเราก็ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เอาออกเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นที่ สะสมหรือว่าหมักหมมของ ตัวเชื้อโรคหรือว่าแมลงนะครับ คุณผู้ชมมองไม่เห็นมันจะมีแมลงหวี่ขาวบินออกด้วย ผมต้องใช้อะซีทามิพริดแล้วล่ะในการพ่นในรอบต่อไปนะครับ ว่าเดิมทีแล้วผมใช้อะบาเมกตินจริงๆแล้วอะบาเมกติน อยู่กลุ่มที่6เนาะเป็นสารกลุ่มที่6ผมจะพ่นสลับกับอิมิดาโคลพริดอิมิดาโคลพริดนี่นะอยู่กลุ่ม4หรือเปล่าเนาะ ไม่อยู่กลุ่ม4นะครับผมจะพ่นสลับกลุ่มกัน2กลุ่มนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช้อะซีทามิพริดแล้วล่ะ ยาคนละกลุ่มกันฮะอย่าพ่นยาในกลุ่มเดียวกันนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าถ้าพ่นยาในกลุ่มเดียวกันมันไม่มี ประโยชน์อะไรเลยนะครับ ทำให้แมลงดื้อยาเปล่าๆ ส่วนใหญ่แล้ว เพื่อนๆที่ทำสวนพริกก็ น่าจะมีความรู้มากกว่าผมเนาะ แต่นี่ผมก็ทำให้เพื่อนๆได้ดูกันได้รับชมกันนะครับ ว่าสวนของผมทำแบบนี้นะ แต่ไม่รู้ว่าสวนคนอื่นทำยังไงนะครับ ถ้าสวนอื่นมีรูปแบบการทำสาวพริกที่แตกต่างไปจากนี้ก็แนะนำผมได้นะครับคอมเมนต์ มาที่ด้านล่างคลิปนี้เลยก็ได้นะครับ นี่ครับผมจะทำสาวทำง่ายๆแบบนี้ทำสาวพริก เราก็ยัง ไม่ได้ทำหมดทั้งแปลงนะ มันก็ทำหลายอย่างอย่างว่าแหละครับ มันทำไม่ทัน ขนาดว่าปีนี้เราทำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่หน้าฝนปีนี้ผมก็จะทำประมาณ3 ไร่นะครับ3 ไร่ ก็คงจะทุ่มเทให้พริกค่อนข้างเยอะหน่อยครับ อันนี้เราทำขั้นรายการนะผมก็ไม่เคยทำพริกหน้าแล้งมาก่อน พริกผ่าแล้งนะฮะตอนนี้จะเป็นพริกผ่าแล้งเนาะ เราอยากดูเราอยากรู้อยากศึกษาว่าพริกผ่าแล้ง จะดูแลยากไหมนะครับจริงๆพริกผ่าแล้งก็ไม่ควรปลูกหรอกฮะเพราะว่าปลูกพริกรอบสองนี้ถ้าเตรียมแปลงหรือว่าเตรียมดินอะไรได้นะครับผมแนะนำให้ปลูกได้ไม่เกิน เขาบอกว่าไม่เกินเดือนกุมภาฮะแต่ผมคิดว่าไม่ควรจะเกินเดือนมกราครับคุณผู้ชม หรือว่าปีใหม่เนี่ยปลูกได้เลยฮะ เพราะว่าช่วงส่วนใหญ่แล้วคนจะปลูกพริกก็หน้าฝนแล้วก็รอบที่สองนี่ก็จะเป็นหลังนาเนาะประมาณ หลังเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็จะปลูกพริกต่อเนี่ย แล้วพริกราคามันจะลงหลังปีใหม่ครับแต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนปลูกพริกช่วงปีใหม่ปุ๊บอย่างเงี้ย ราคาพริกมันจะลงช่วงเดือนประมาณ มกรากุมภามีนาประมาณนี้ฮะมีนานี้ก็จะเริ่มขยับขึ้นแล้วนะครับคุณผู้ชมปลายปลายมีนาเมษา พฤษภามิถุนายนนี้จะขยับได้แล้ว จะขยับขึ้นแล้วคนที่ปลูกพริกในช่วงปีใหม่ ประมาณมีนานี้จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับคุณผู้ชมพอเมษานี้ก็ราคาก็จะ ลอยลมบนละ ถ้าคนที่ปลูกพริกช่วงนี้ฮะจะได้ราคาครับ ทำกำไรทำเงินได้เยอะนะครับคุณผู้ชม นะครับไม่ต้องไปเสียดายครับคุณผู้ชม รีออกเลยรูดออกไปเลยนะครับ นี่ครับ ตกแต่งให้เขาเรียบร้อยนิดนึงนะครับ นะครับมันรกอย่างเงี้ย รูดออกไปเลย อย่าเอา ใบไว้ปากหลุมนะครับคุณผู้ชมใบเอาใบออกจากปากหลุมเลยเพราะว่าเดี๋ยว มันจะเป็นที่หมักหมมของเชื้อรานะครับ ตัวนี้เอามาซ่อมเอามาซ่อมเพราะว่าแมลงจิ้งหรีดกัด ไม่รู้จะทันเพื่อนหรือเปล่าเนี่ยครับใบเบลอเลย นะครับเขาจะได้เอาไปเลี้ยง ตรงส่วนยอดนะครับเพราะว่า ส่วนยอดส่วนง่าม กิ่งง่ามข้างบนนะครับเพราะว่าโซนด้านโน้นโซนตรงกิ่งตรงง่ามเขา จะสะสมอาหารไว้ เพื่อเมล็ดพริกนะฮะไว้โซนด้านโน้นนะครับดังนั้นเราไม่ต้องเสียดายหรอก รูดออกไปเลย นะครับ นี่ครับ นี่ก็กิ่งโตแล้วนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าต้นใหญ่แล้วเราจะเสียดายนะ <laughs> เอาไว้เราก็ทำสาวตอนต้นที่กำลังเล็กๆแบบนี้แหละ นะครับ ต้นนี้สงสัยยอดไหมครับคุณผู้ชมที่โดนยานั่นนะฮะ ตัวนี้ผมพ่นยา ไพมี อะไรนะ เดี๋ยว <laughs> ไม่เป็นไรครับเพราะว่าผม จำชื่อไม่ได้ ผมเพิ่งใช้ยาตัวนี้ครั้งแรกเลยเพราะว่า ในส่วนของผมไม่เคยใช้ยาตัวนี้มันเป็นยาในกลุ่มที่9หรือเปล่าไม่รู้ฮะ ไพมีโทรินหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละ นะครับตัวนี้ปรากฏว่ายอดไหมครับคุณผู้ชมแต่ผมใส่ปริมาณค่อนข้างเยอะอยู่เขาบอกให้ใส่10กรัมผมใส่ประมาณ15กรัมนี่แหละโอ้แต่แรงน่าดูฮะ มัน ประจวบกับอากาศร้อนด้วยแหละครับ43องศามันก็เลยไหม้เลยนะครับ บางต้นก็ทน ฤทธิ์ยาไม่ได้ยอดก็จะไหม้ฮะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็พริกก็โอเคทนได้สุขสบายดีกันทุกต้นนะครับ วิธีทำสาวพริก ถ้าให้ดีครับผู้ชมหลังจากที่ทำสาวพริกแล้วเวลาเราพ่นเนี่ยเรา เอายาเชื้อราพ่นลงไปด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ รักษาตรงบาดแผลที่เราทำสาวให้เขาด้วยนะครับ ยาที่พ่นก็ ฟอสอีทิลอลูมิเนียมหรือไอตัวนี้ก็ได้ครับ ไอฟังกูลานเนี่ย <laughs> ฟังกูลาน copper hydroxide นะครับ หรืออีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโพรพิเนตนะครับโพรพิเนต เป็นยาที่รักษาค่อนข้างกว้างหน่อยถ้าให้ดีก็จะเป็น แอนทราโคของบริษัทไบเออร์ครับคุณผู้ชม ยาที่ใช้นะฮะ ที่ แบบว่าเชื่อถือได้นะฮะที่ มีชื่อเสียงแล้วก็คุณภาพดีหน่อยในตลาดนะครับหนึ่งบริษัทไบเออร์นะครับคุณผู้ชมถ้าเลือกได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเราระบุว่า เอายาของบริษัทไบเออร์นะครับมันมีหลายผลิตภัณฑ์อย่างอิมิดาโคลพริดเนี่ยก็จะเป็น อะไรนะ ของ อิมิดาโคลพริด โปรวาโดครับของบริษัทไบเออร์อย่างเงี้ยอย่างถ้าเป็นโพรพิเนปก็จะเป็นแอนทราโคนะครับชื่อทางการค้าก็คือแอนทราโคชื่อสามัญก็จะเป็นโพรพิเนป มีบริษัทไบเออร์หนึ่งโซตัสหนึ่งที่แบบว่า เชื่อถือได้นะครับ ที่เวลาเราไปซื้อก็คือ ถ้าเกิดว่าทางร้านเขามีผมก็อยากจะให้เราเลือกได้ก็คือเลือก ถามเขาก่อนว่ามียาของบริษัทไบเออร์ไหม หรือถ้าไม่มีไบเออร์ก็เป็นของโซตัสก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่มีก็เอาตามที่ร้านเขามีนะครับแต่ถ้าให้มีนะ ถ้า เพื่อนๆอยู่ที่อำเภอไหนนะครับ ถ้ามีร้านพันทวีนะ ผมแนะนำให้ไปดูที่ร้านพันทวีได้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะเลือกได้สบายใจเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำพริกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับยานะ เราไปเลือกหยิบเอาได้เลยนะไม่ต้องไปสอบถามเขาหรอก ไม่ต้องไปสอบถามพนักงานหรอกครับ แต่ถ้าเราไม่มีความรู้เรื่องยา เราอาจจะไปซื้อยาที่ร้านขายยานะครับ เราก็ถามเขาว่าพริกเราเป็นโรคแบบนี้ หรือว่าถ่ายรูปไปให้ดูว่าเป็นโรคแบบนี้ จะใช้ยาตัวไหนรักษานะครับ อย่างที่ร้านพันทวีนะครับเขาจะมียาโชว์ไว้ที่หน้าตู้กระจกเลย เราไปหยิบเอาเราไปอ่านเอานะฮะแล้วก็เรา คือคนที่ปลูกพริกหรือว่าคนที่ทำสวนนะฮะส่วนใหญ่ผมคิดว่าน่าจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ เวลาเราไปที่ร้านเราก็ไปหยิบเอาเลย ว่ายา ตัวไหน รักษาโรคอะไรนะครับ โอ้โหต้นนี้กิ่งค่อนข้างเยอะครับคุณผู้ชมกิ่งแขนง ใหญ่แล้วโตแล้ว แต่ไม่ต้องไปเสียดายครับคุณผู้ชมเอาออกเลยนี่ นะครับโอ้โหงามอยู่นะ เนี่ยเอาทิ้งอย่าให้มีใบตกอยู่ที่ปากหลุมนะฮะเคลียร์ปากหลุมให้หมดเลย นะครับ เราก็ทำหลายอย่างนะฮะ ขออภัยคุณผู้ชมด้วย พริกล่าช้าจริงๆแล้วสมควรที่จะทำสาวตั้งแต่โน่นนะตั้งแต่พริกอายุได้25 วัน เราก็ไม่มีเวลาว่างสักที ไม่ใช่ข้ออ้างหรอก <laughs> จริงๆแล้ว ต้องทำให้ทัน แต่ตอนนี้เราอยากจะ ให้คุณผู้ชมได้ดูแปลงพริกของเราด้วยนะฮะ แต่แปลงพริกของเราก็ไม่เรียบร้อย นะครับไม่ต้องไป เสียดายกิ่งก้านของมันกิ่งแขนงฮะ ทำสาวนะก็เหลือเยอะอยู่ครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ค่อนข้างยาวอยู่ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมมาอัปเดต ให้คุณผู้ชมดูว่าพริกของผมโตมากแค่ไหนแล้วก็ พริกเป็นยังไง ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วบางท่านอาจจะคิดว่าพริก สวนตาดฟ้า ตายแล้วหรือเปล่าเนาะ <laughs> ปลูกพาแล้ง ไม่ได้ดูลงคลิปให้คุณผู้ชมดูนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่แวะเข้ามาชมคลิปวิดีโอของสวนตาดฟ้าสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ